อ่าสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม วันนี้ก็ เพิ่งมาจากบ้านพักคนชรานะครับ ไปส่งขนม ให้กับผู้เฒ่าผู้แก่เนาะวันนี้ก็มาเก็บบูธครับทุกคน เดี๋ยวพาไปเบิ้งครับพี่น้องนี่ฮะ ของเราก็ทยอยเก็บมานะครับ นี่ อ่าเอาลูกขนขึ้นไปสิรถลูก ระวังเหยียบน้ำนะไปฝั่งนั้นเลย มาเอามาฝั่งนี้
เดินระวังลื่น
เออ เมื่อกี้ฝนตกนะครับ เพิ่งมาจากส่งขนมนะ นะวันนี้ก็เก็บข้าวเก็บของละ อ่ะใส่รถได้ลูกอ่ะนี่ มาขายของสามมือครับพี่น้อง สาม มันที่ไหนสามสี่ห้าบ่ สามวันสามวันขายที่นี่สามวันนะครับหนึ่งเออหนึ่ง หนึ่ง สองสามใช่ใช่ นี่ฮะ วันนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ผู้ใจบุญสนับสนุนขนมปังเนาะแก่ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ เก็บบูธนะวันนี้ก็ให้ลูกชายเป็นคนเก็บนะฮะ เนี่ยผลมา เนี่ย เดือนหน้าก็อีกรอบหนึ่ง หมดยังพี่เล็ก เอาโต๊ะเนี่ยมาจากบ้านเหรอเนี่ย
นี่อันนี้แฟนฉัน ยกข้ามสิ
เออเอาเอามา
ข้ามนู้น
เอาโต๊ะมาจากบ้านนะครับไปทยอยขนไปกล้อง
ข้าม อันนี้ของฉัน
นี่ฮะก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือ
ต้นไม้เอาไว้ที่ฝั่งในนะ ข้างข้างกระบะ เพราะว่าเดี๋ยวลมพัดตีมันแตก
หมดยังอ่ะเธอ
ยา ของเยอะกว่ากันใหม่
เออ เนี่ยก็จะมีพ่อค้าแม่ค้านะครับขนออกมาครับ บางคนมาจากทางเหนือทางใต้เนาะเนี่ยก็กลับภูมิลำเนากลับบ้านของตัวเอง ทยอยของขึ้นของขึ้นรถฮะ นี่คือวิถีพ่อค้าแม่ค้านะครับ นุ่นละเดือนหน้ามาเจอกันใหม่ นี่ฮะ นี่ครับพี่น้อง แอดมานาพามาเบิง สมัยก่อนก็จังซี่แหละครับมาทำมาทั้งชีวิตนะค้าขายเนาะ ทำมาทั้งชีวิตนะฮะ นี่แหละพอมาทำยูทูบก็เลยบ่ได้ไปค้าขายที่เก่า อ่ะขนเลยลูกขนเลย อ่ะเดี๋ยวเอาขากล้องขึ้นก่อน เพราะว่าระวังเหยียบนะขี้โคลนนะลูก เอาขากล้องขึ้นก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหัก อ่ะเอาโต๊ะขึ้นมาทางนี้ ระวังเหยียบขี้โคลนนะ อ่าเรื่องนี้ดีเรื่องนี้ดี ของเราไม่ค่อยเยอะครับ ส่วนมากก็จะเป็น
เฮ้ย
ตรงนี้เอาไว้ใส่เอาเอาเอาดอกไม้มาใส่ตรงนี้พี่
นี่ไงต้นไม้นี่ไง
เออต้นไม้ตรงนี้
เอา เอาไอ้ของนั้นเถอะ
ลมมันจะได้ไม่พัด
หมดยังแม่
ยังต้นไม้อีกกอหนึ่ง
เอาขากล้องไว้ก่อน
ขอกล้องเธออย่าให้มันเสียบต้นไม้นะเธอวิ่งวิ่งมาหาต้นไม้เราเนี่ยเธอไม่เอาแบบนั้น
เออไม่ไม่ไม่วิ่งไม่วิ่ง
วิ่งแน่นอนรถของแท้หันมาทางโน้นเอาไปริมๆอ่ะ เอาต้นไม้มานี่ก่อนต้นไม้มานี่
ใช่
เธอก็
ได้ไหม
ไปกับนิคมไง
เออกระเป๋านะอยู่อยู่หาอยู่เปิดเลยพี่อยู่อยู่อยู่ในแคปอ่ะ
ห้าสองตอน
อ่ะเอาวางเอาวางข้างล่างเอาตรงนี้เออ
นี่ไง
หนูมีอะไรปิวเปล่า
ถ้าไปงั้นอย่าไปต้องยกนะ
ตะเกียบปิวเปล่า ก็เกียบใส่ไป มันมีอะไรปิวไหม
นี่ฮะ ขนมาเรียบหมดหรือยังล่ะ
ขยัน
โอ้
เลย
เออหมดแล้วก็โอเคขึ้นเลย
ไปทิ้งบ้าน
พี่ทินเอาขวดนี้ออก
อุ้ยแฉะแฉะ
น้ำระวังน้ำ
มาจอดตรง ร่องน้ำพอดีเอา
อืม
อย่าทำให้หนูก่อนเลยกลัวเวลามันมีมันจะได้มีเหลือ
เอานี่เลย
วันนี้ของเรา
ก็เทิร์นไปสิ
เธอไปเลยเราไม่ไปรถเธอเหรอ
เอาไปก็ไปนี่
หรือ
เอาไม่ไปด้วยกัน
พี่ทินไม่นั่ง
ก็ไปที่ระหว่างขับตามไปจะหนักทำไมล่ะหนูก็โอ้โห
มานี่มานี่
ให้เราไปตั้งตรง
แล้วพี่ก็นั่งไปด้วยกันเนี่ยนั่งสบายปลอดภัย
เออ ไม่รู้อะ
ไร้กังวล
ฉันก็ต้องถาม ไอ้คน หนักไม่กลับด้วย
โอเคโอเคอ่าโอเคทำอะไรพี่
ว่าจะ
อ่ะนี่ทุกคนเรียบร้อยแล้วครับ
นั่งสบายใจเลยลูกเต็ม ขอให้แอร์เย็นหน่อยนะจ๊ะโอ้ยใจจะขาดตาย
เป็นอย่างไรบ้างวันนี้ค้าขายโอเคไหม
ดีดีมากเลิศเลอ perfect
ฮะ
ขายดีไหมต้นไม้
ขายดีขายขายดีไหมถามว่าขายดีไหมต้นไม้เหลือกลับเท่าเดิม
ใช่เขาขับรถมารับป้าไง
ต้นไม้ขายไม่ออกเลยเนาะ
ขายก็ได้ขายได้บ้างแหละไอ้ขายพวกสมุนไพรพวกแชมพูสบู่ขายได้
เออ ขายได้เรื่อยๆ
เราก็ต้องมาย้อนดูตัวเราเองว่าเราเราเหมาะกับอะไร อันนี้เป็นแบบว่าเราอยากลองไงพวกขนมเนี่ยพอเราอยากจะลองอยากทดลองอะไรอย่างเงี้ย
เออ เอาละพี่น้องก็นี่นะครับเราก็จะกลับกันแล้วนะครับพี่น้อง ไปเดินทางกลับกันนะครับ นี่ครับก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าครับทุกคนเนี่ยทยอยเก็บข้าวของกันเนาะ ของหมากของหน่อยของหลายครับเก็บขึ้นรถครับเดินทางกลับบ้านต่อไป ทางนู้นก็จะโล่งนะเห็นไหมฮะไม่มีร้านค้าแล้ว ที่เป็นศาลานะครับที่เป็นที่พัก
แล้วเราโต๊ะเราเรามาเก็บมาแล้วเนาะ
อ๋อโต๊ะที่เรามาจากบ้านใช่ไหมของเรา
เออโต๊ะไม่พอเลยเดี๋ยวนี้งานคนเยอะ
อ๋อทีนี้คนมาเยอะพ่อค้าแม่ค้ามาเยอะโต๊ะไม่พอเลย นี่แหละครับพี่น้องวิถีพ่อค้าแม่ค้าครับค้าขายเนาะ
ติดปรับปรุง
แอดมานาก็ถือโอกาสไปเยี่ยมบ้านนะมาขนส่งให้เพื่อนนี่แหละฮะ นะขายของอย่างนี้แท็กซี่ไปหมดนะค่าแท็กซี่นะฮะ เพราะว่าขายก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ ก็สู้กันไปครับ ส่วนด้านนี้กำลังก่อสร้าง
โอ้ยพี่ความน้ำเยอะมากเลย
นะ กำลังก่อสร้างกัน ทำเป็นนี่ฮะ พัฒนาเป็นที่ท่องเที่ยวเนาะเป็นตลาดน้ำต่อไปอาจจะมีตลาดทุกวันนะ คิดว่านะครับ เพราะว่าเขากำลัง
อ๋อตรงนี้เขาจะเป็นไอ้ตรงโรงภาพยนตร์
ตรงนี้เหรอ
อืม
มีโรงหนังอยู่นี่เหรอ
แล้วเขาทำไอ้เรื่องนี้ใหม่เธอตอนที่เราเคยข้ามไปข้ามมาตัวนี้
ฮะ ทำใหม่เหรอ
ทำดีกว่าเก่าอีกไม่ให้คนเดิน
โอ้สวย
สวยเลยเนาะ
จะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวใช่ป่ะ
เออ
เมื่อก่อนเนี่ยพวกเราเดินยกของข้ามนี้ไปแหละ
อืม
อืมอืม
อ๋อจัดในนู้นใช่ไหม
อ๋อ
อืมจากข้างในอาคาร
ตรงนี้จะเป็นเกาะเนาะเป็นเกาะ
แต่เมื่อก่อนตรงนี้ก็เป็นเป็นป่ารกๆหน่อย
ข้างในก็ น้ำรอบรอบ
ตอนนี้เขาทำเป็นขอบปูนหมดเลยเขาไม่ทำให้ดี
อืม
เหมือนกับว่าเขาไอ้นั่นแหละ
โอ้พัฒนาครับทุกคน
งบมาเยอะอยู่นะทีเนี้ย
นะฮะทางนี้ก็จะเป็นร้านค้า ข้างหลังก็จะเป็นร้านค้านะดูดิ
เขาจะทำเป็นแบบไอ้ตลาดตลาดน้ำอะมั้ง
เนาะ
มีฝูงแพะแกะวัวควายอยู่ในนี้
เนอะนี่ก็จะมีเป็นคอกแพะคอกแกะเนี่ยที่เขาจะทำ
มีช้างม้ามีช้างมาอยู่ด้วย
นี่ฮะด้านหลังพิพิธภัณฑ์การเกษตรครับทุกคน
เขาปลูกอ้อยไว้รอช้าง
ปลูกอ้อยไว้รอช้าง
ปลูกเอาช้างมาลงด้วย โอ้โห ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่
โอ้ช้างกินเรารัดเลย
เอาดีแล้วครับพี่น้องแอดมานากะมา
เราบริโภค แต่ช้างคงไม่อิ่มนะกินแป๊บเดียวก็หมด
ค้าขายซอยแม่บ้านเนาะ สองสามวันเดี๋ยวอีกสักหน่อยก็เดินทางกลับครับวันนี้ก็ ถือว่าวันสิ้นสุดในการออกบูธแล้วนะครับ
ช้างมันกิน กินเก่งก็กินนะเจแต่ว่า
อืมกินทั้งวันเปล่า
ก็เป็นกำลังใจกันต่อไปครับถ่ายบรรยากาศการเก็บร้านให้ทุกคนได้ชมกันเนาะ
ทั้งวันแต่ว่ามันกินครึ่งหนึ่งทิ้งครึ่งหนึ่ง
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ